ก็บ่นว่าเรามีเวรมีกรรมเหลือเกิน นะก็จะไปแก้กรรม ไปทำให้หลุดพ้นจากกรรม จะดับกรรม แก้ได้ไหมแก้ได้อย่างไร สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วจะแก้กรรมได้อย่างไรในเมื่อมันต้องเป็นไปตามกรรม ต้องมารู้จักกรรมก่อนว่ากรรมคืออะไร ถ้าไม่รู้จักมันแล้วจะแก้ได้อย่างไร เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเข้าออกเนี่ยนะ เรากำลัง ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนะ การเจริญอานาปานสติเนี่ยเป็นเหตุให้สิ้นกรรมได้ ดังนั้น กรรมคือตัวสี่ธาตุ กรรมเนี่ย ไม่ใช่พระเจ้าหรือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่หรือไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมา ดลบันดาลให้คนนี้จงป่วยคนนี้จงดี คนนี้จงเลวคนนี้จงประสบอุบัติเหตุคนนี้จงรอดไม่ใช่ เรากำลังเข้าใจผิด คิดผิด กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ที่พระองค์เปรียบกรรมเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม ขันธ์มีห้าขันธ์รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณมารับรู้ ขันธ์ทั้งสี่ ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งชื่อว่ามีกรรม จิตโยมไปรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งชื่อว่ามีกรรมหรือสร้างกรรมกรรมเกิดแล้ว คือรูปนามเกิดแล้ว เข้าใจไหม กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติที่สัตว์คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าสัตว์ เข้ามาหลงยึดติดขันธ์ทั้งห้า หลงยึดวิญญาณวิญญาณหรือจิตมารับรู้สี่ธาตุ มารับรู้กรรมกรรมเกิดขึ้น เพราะผัสสะ สัมผัสกระทบอย่างนี้ พระองค์บอกว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เรากล่าวซึ่ง เจตนา ว่าเป็นกรรม เจตนาใจ ที่ไปรับรู้อารมณ์นั้นเป็นกรรม เจเตติเจตนาเจตสิก จิตที่รับรู้อารมณ์นั้น เป็นกรรมแล้วเป็นผืนนาแล้ว ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม ผัสสะหรือสัมผัส ขณะที่จิตมารับรู้อารมณ์ ใจเคยอยู่กับลมหายใจหลุดไปคิดไปนึกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นั่นคือ อารมณ์เกิดแล้วหรือกรรมเกิดแล้ว เข้าใจกรรมให้ถูกต้องนะ และจะได้พ้นจากกรรมให้ได้จริงๆไม่ผิด ไม่งั้นพ้นไม่ได้นะเพราะสัตว์ยังเป็นไปตามกรรม เรากำลังมาทำความเข้าใจเรื่องกรรม และหลุดจากกรรมให้ได้ พระองค์บอกนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ จิตเข้าไปกระทบรับรู้ ขันธ์ทั้งสี่ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งกรรมเกิดแล้ว กรรมนิโรธความดับแห่งกรรมมีเพราะผัสสะดับ พอผัสสะดับเราคิดเนี่ยปุ๊บกรรมเกิด คิดแล้วความคิดดับไหม ดับ ความคิดไม่ได้อยู่ตลอดเรื่องเดียวเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยน คิดเรื่องหนึ่งก็กรรมเรื่องหนึ่งเกิด จบดับคิดเรื่องใหม่กรรมมาใหม่เกิดอีกแล้ว กุศลบ้างอกุศลบ้างเดี๋ยวมาเกิดรู้ลมอีกแล้วเห็นไหม เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ กรรมนิโรธเหตุดับของกรรมคือผัสสะ และกรรมคือตัวเจตนาเจตนาคือกรรม เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกมี เพราะสี่ธาตุนี้ คือธรรมธาตุทั้งสี่นี้ ที่พระองค์เปรียบเหมือนผืนนานี้พระองค์เปรียบเหมือนผืนนาดีผืนนาปานกลางและผืนนาเลว ผืนนาเลวเป็นยังไงโยมคิดอกุศลกรรมบท10ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามคิดอยากพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดพวกนี้ อกุศลกรรมบทพวกนี้นะ ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ความพยาบาท ความมีมิจฉาทิฏฐิ พวกนี้เป็นผืนนาเลว จิตไปตกในผืนนาเลว เมล็ดพืชจะงอกไปตามผืนนาเลวนั้น ได้อัตภาพเป็นเปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก พระองค์บอกว่าสัตว์จะได้อัตภาพ ไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นถ้าจิตโยมคิดอกุศล อัตภาพโยมจะได้ตรงนั้นก่อน โยมกำลังคิดอกุศลร่างกายตายพอดี อัตภาพใหม่ จะเป็นไปตามผืนนานั้น โยมดูดีๆนะผู้เจ้าบอกวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ภพหรือกรรมเปรียบเหมือนผืนนา เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาหรือจิตไปรับรู้อารมณ์ เป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลกรรมบท10พอดี ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม มิจฉาวาจาสี่อันที่บอกเมื่อกี้ เมล็ดพืชงอกขึ้นมางอกในผืนนานั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งอบุญ เปรตวิสัยเกิดขึ้นแล้ว สัตว์นรกเกิดขึ้นแล้วเดรัจฉานเกิดขึ้นแล้ว นี้คือการเกิดใหม่ของสัตว์ ดังนั้นการที่เราไปเป็นเปรตวิสัยสัตว์นรกเราเลือกเองนะ ทุกคนเลือกเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุกคนสั่งสมไว้จนเกิดความเคยชิน โยมเสพอกุศลมากก่อนตายโยมจะคิดกุศลไหวไหม คิดไม่ค่อยออกคิดไม่ค่อยทัน เอาแค่โยมนั่งสมาธิ1 นาทีตอนนี้ แล้วให้โยมคิดแต่กุศลเนี่ย บางทีคิดไม่ได้ คิดแต่เรื่องแหมเดี๋ยวจะไปด่าคนโน้นจะไปพยาบาทคนนี้ คิดแต่เรื่องเย่าเรือนคิดแต่เรื่องการงาน แล้วโยมคิดว่าถ้าตายอีก1 ชั่วโมงจะตายเนี่ย โยมจะคุมจิตได้ไหม ให้คิดแต่เรื่องดีๆไม่ใช่ง่ายไงไม่ใช่ง่าย นี่คือสิ่งที่เราต้องฝึก และถ้าพระพุทธเจ้าพูดจริง คติของพวกเรา อย่าคิดเอง เกือบทั้งหมดนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเราต้องเข้าไปท่องเที่ยวอีก ซึ่งเคยท่องเที่ยวมาแล้ว แล้วคราวนี้โยมโชคดีได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ที่สัตว์นานๆจะได้ทีหนึ่ง หลังจากมนุษย์แล้วกว่าจะได้มนุษย์อีกครั้งโยมต้องลงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อีกนานแล้วถึงจะได้มนุษย์อีกทีหนึ่ง นี่คือระยะ ของการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ของสัตว์ที่ยังท่องเที่ยวอยู่ ด้วยญาณความอย่างรู้ความเป็นสัพพัญญูของพระพุทธเจ้า ความนานนี้พระเจ้าอุปมา เปรียบเหมือนเต่าตาบอด ที่100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง เจอแอกไม้ไผ่ที่ทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก ไม่ง่าย ดังนั้นนานๆโยมจะได้เป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ระหว่างนั้นเนี่ยจะไปเป็นเทวดาเนี่ยพระเจ้าบอกมีโอกาสน้อย มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะวนอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระพุทธเจ้าไม่ได้มาขู่เรา พระเจ้าพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ ส่วนคนฟังจะพอใจไม่พอใจเชื่อไม่เชื่อนั้นเรื่องของคนฟัง พระพุทธเจ้าพูดแต่ความจริงเท่านั้นหลุดออกจากปากพระเจ้าไม่จริงไม่มี เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยประเมินตัวเราเองได้เลยว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสสูงมาก ลงนรกแล้วมันอยู่นาน นานขนาดไหนอีก พระองค์อุปมาขนาดนี้ว่า เกวียนเนี่ยบรรทุกเมล็ดงา มีอัตรา20ขาลี ทุก100,000 ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกมา1เมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100,000 ปีจนเมล็ดงาหมด ทั้งเล่มเกวียนที่มีอัตรา20ขาลี นี่คืออายุของนรกที่ตื้นที่สุด ลึกลงไปก็20เท่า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 ไปเรื่อยๆดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก อาตมาจึงไม่อยากให้พวกเรานั้น ลงไปเที่ยวในภพที่ต่ำกว่ามนุษย์อีก อยากให้ได้เป็นโสดาบันกันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน ก็ต้องรู้จักวิธีแก้กรรมหรือดับกรรม ก็เลยมานั่งอธิบายเรื่องกรรมว่ากรรมเป็นอย่างนี้ จิตหรือวิญญาณเป็นอย่างนี้เหมือนเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา แล้วเมล็ดพืชงอกมาด้วยยางในพืชความสดของพืช ต้นพืชก็จะเป็นไปตามผืนนานั้นอันเป็นผืนนาดีปานกลางหรือนาเลวก็ตาม พระองค์จึงบอกถ้าอกุศลเกิดขึ้นในใจของโยมแล้ว ต้องทำอย่างไร รีบทิ้งให้ไวที่สุด เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ บุรุษนั้นต้องทำยังไง เขาจะต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายาม อุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เห็นไหม ต้องรีบละเพราะนั่นคือการเกิดในภพใหม่ของเราแล้ว และเราจะเริ่มเข้าใจว่าภพใหม่ของเรานั้นเกิดอยู่ตลอดเวลาแม้นั่งอยู่ขณะนี้ก็ตาม คนส่วนใหญ่จะไปคิดว่าภพใหม่นั้นต้องร่างกายตาย แล้วไปได้ร่างกายใหม่ ก็ถูกแต่ถูกไม่หมด เพราะภพคือสถานที่เกิดของจิตหรือวิญญาณ ซึ่งวิญญาณนั้นไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขาร โยมนั่งอยู่เนี่ยร่างกายก้อนกายมหาภูตธาตุสี่ที่นั่งอยู่นี่เรียกว่ารูป แต่ขณะที่นั่งอยู่นี่ก็เดี๋ยวคิดไปนั่นคิดไปนี่ การคิดนั้นคือภพ ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดตลอดเวลา จิตรับรู้อารมณ์นั้นเป็นภพ ถ้ารับรู้ต่อไปนานๆไม่ยอมปล่อยเรียกว่าชาติ หรือการเกิดหรือเมล็ดพืชงอกเป็นต้นแล้ว เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา ชื่อว่ามีกรรมหรือมีภพ เมล็ดพืชงอกขึ้นมาเรียกว่าเป็นชาติหรือการเกิด หรือการได้อัตภาพแล้ว นี่ให้เข้าใจอย่างนี้ นี่คือการเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องตรงจริงๆตามสัจจะของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ แล้วจะพ้นได้อย่างไร พ้นได้ด้วยปัญญา ต้องรู้ว่า ไอ้ห้าธาตุนี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ ตัวตนของเรา เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา จะมีปัญญาอย่างนี้ได้เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุแห่งการเห็นว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนจริง อนัตตาจะเห็นได้อย่างไรต้องสร้างเหตุอะไร พระองค์ตรัสว่าทุกเขอนัตตสัญญา การเห็นทุกขังการแตกสลาย เป็นเหตุให้เห็นอนัตตา โยมเห็นขันธ์ห้าดับดับดับเรื่อยๆโยมจะเข้าใจว่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาตัวตนของมันมีชั่วคราวไม่ได้มีถาวรมันดับไปได้การเห็นความดับจะมีได้อย่างไร จะมีได้เพราะการเห็นอนิจจังคือเสื่อม สิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งนั้นจะต้องดับ ก้อนน้ำแข็งที่มันละลายอยู่ตลอด โยมจะเกิดปัญญาเห็นเลยว่ามันจะต้องหมดไปแน่นอนถูกต้องไหม นั่นแหละ อนิจเจทุกขสัญญาเห็นอนิจจังมากๆจะเข้าใจทุกขังการแตกสลาย ทุกเขอนัตตสัญญาเห็นทุกขังมากๆจะเข้าใจอนัตตา เห็นอนัตตามากๆจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา อันเนี้ยหลุดพ้นจากกรรมสิ้นกรรมได้ ปฏิปทานี้พระองค์เรียกว่า อริยะ อัตถังคิกมัคนี้นั่นเอง คือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐ อัตถังคือแปด คิกมัคคือหนทาง หนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะ กรรม นิโรธแปลว่าดับ คามินิปฏิปทา ปฏิปทาดับกรรมตรงๆนี่คำศัพท์ของพระศาสดาตรงมาก ไม่มีวิธีอื่น มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ เป็นปฏิปทาให้เราสิ้นกรรมได้ วันนี้สบายแล้ว กลับไปบ้านเนี่ยนอนตาหลับแน่นอนฉันรู้วิธีสิ้นกรรมแล้ว วันนี้หลังจากวันนี้ทุกคนจะไม่ไปวิ่งสะเดาะเคราะห์แน่นอนอาตมาเชื่อ เพราะว่าทำแล้วไม่ได้ผล เพราะพระพุทธเจ้ายืนยัน พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน แต่เอาเมล็ดทรายไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดทราย บุรุษคนนี้ไม่ได้น้ำมัน บุรุษอีกคนเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้น บุรุษคนนี้ต้องได้น้ำมัน ถึงจะทำความหวังก็ได้น้ำมัน ทำความไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำทั้งความหวังและความไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำความหวังก็หาไม่ได้ทำความไม่หวังก็หาไม่ได้ก็ยังได้น้ำมัน เพราะเขาสร้างเหตุถูกต้อง โยมอยากสิ้นกรรมอยากพ้นกรรมอยากหมดกรรม สร้างเหตุผิด ไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกต่อชะตา บูชาสิ่งของสารพัดอย่าง เสียเวลาเสียเงินทอง เสียทุกอย่าง แต่ไม่ได้ผล ตามความเห็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ความเห็นของใคร ถ้าความเห็นสมณพราหมณ์อื่นอาจจะบอกว่าได้ผลนั่นเรื่องของเขา แต่ถ้าโยมเป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้าและโยมจะเชื่อว่าไม่ได้ผล แต่ถ้าโยมวันนี้หลังจากวันนี้กลับไป ประพฤติมรรคมีองค์8กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต หรือทั้งหมดรวมด้วยอานาปานสติ กายคตาสติสติปัฏฐานสี่ โยมพ้นกรรมได้หลุดพ้นได้ คุ้มค่าแล้วสำหรับชีวิตนี้ ที่อุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาได้สดับในคำของตถาคต ซึ่งถูกถ่ายทอดโดย อาตมาสมณะสักยะปุตยะผู้หนึ่ง ทุกๆท่านในที่นี้เป็นสมณะสักยะปุตยะ เพราะอะไร ไปดูพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นอย่างไม่หวั่นไหว คนคนนั้นควรจะถูกเรียกว่าอะไร พระองค์บอกกวาเสฏฐะ พวกเธอแลมีชาติต่างกันมีนามต่างกันมีโคตรต่างกันมีสกุลต่างกัน ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เมื่อถูกเขาถามว่าพวกท่านเป็นใครดังนี้ พวกเธอก็ปฏิญาณตนว่าพวกเราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะปุติยะ วาเสฏฐะทั้งหลาย อันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคต ใครก็ตามนะ โยมทุกคนเนี่ยถ้าศรัทธาโยมตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะคือนักบวช พราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่า เราเป็นบุตรเป็นโอรส เกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทโดยธรรม ให้ภูมิใจว่าพระองค์บอกว่าเราเป็นบุตรของพระองค์ เราเป็นบุตร เป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เกิดจากพระโอษฐ์คือปาก ปากพระองค์ พูดคำพูดออกมา อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ทำให้คนฟังนั้น เป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้ พระองค์ไม่สามารถจะทำให้คนเป็นอริยบุคคล ด้วยการเสกเป่าด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ ด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์แบบใดแบบหนึ่งไม่มี ด้วยปาฏิหาริย์แบบต่างๆถึงแม้จะทำให้เขามีศรัทธามาแล้ว เขาก็ยังไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้ จะมาเป็นด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน ว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้ จงทำในใจอย่างนี้อย่าทำในใจอย่างนี้ จงละสิ่งนี้ แล้วเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้ นี้คือคำสอนของพระศาสดาของเรา พระองค์เป็นเพียงผู้บอก เราทั้งหลายต้องฝึกเองต้องเดินตามเอง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอก มีคนมาเย้ยหยันพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ คำสอนก็ยังอยู่ทำไมบางคนถึงนิพพานทำไมบางคนไม่ถึง พระองค์ก็บอกพระองค์เป็นเพียงผู้บอก ก็เลยย้อนถามพราหมณ์พราหมณ์ชำนาญทางไปเมืองราชคฤห์ สอนให้คนไปเนี่ยมีคนหลงก็มีคนไปถึงก็มี พราหมณ์ก็บอกจะโทษเขาได้ยังไงเขาก็แค่บอกทางไอ้คนเดินมันเดินผิดเอง พวกเราทั้งหลายเดินผิดบ้างถูกบ้าง เดินตามคำสอนของคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง วันนี้ลองมาละความเห็นของคนอื่น ลองมาเดินตามความเห็นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ใช่มาเดินตามความเห็นของอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่เกี่ยว อาตมาเป็นแค่สาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอด ตำราทั้งหมดที่ทำขึ้นมา ไม่เคยมีคำของอาจารย์คึกฤทธิ์ให้ไปสนใจ อาตมามีแค่คำอนุโมทนาในการทำหนังสือ คำที่ให้สนใจคือคำของตถาคต บอกเล่มข้อหน้าเต็มไว้ให้หมด พระสูตรโดยย่อ อยากได้คำเต็มไปอ่านในเล่มใหญ่ พุทธวจนปิฎกมีให้หมด รวบรวมคำศาสดาทั้งชีวิต มีแต่คำของตถาคต ศรัทธาตถาคตน่ะอยากอ่านแต่คำของตถาคตน่ะมีไหม เหมือนโยมศรัทธาหลวงปู่องค์หนึ่งแล้วเอาคำของหลวงปู่อีกองค์หนึ่งมาปนกับหลวงปู่องค์นี้โยมบอกไม่อยากได้ อยากได้คำแต่หลวงปู่ของฉันที่ฉันศรัทธาเนี่ยมีไหมหนังสืออย่างนั้นมีไหม เนี่ย เปลี่ยนจากหลวงปู่หลวงตาหลวงอาหลวงลุงทั้งหลายมาเป็นพระพุทธเจ้า หนังสือที่รวบรวมแต่คำพระพุทธเจ้าอย่างเดียวพุทธวจนะ ต้องบอกเล่มข้อหน้าของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐหรือฉบับหลวงไว้ให้ เพื่อให้เรา เข้าไปตรวจสอบความถูกต้องด้วยตนเอง ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลสาธารณะพระไตรปิฎกเหล่านี้ เป็นข้อมูลสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ทั้งหมด เพียงแต่เราเอาคำแต่งใหม่ออกไป ให้เหลือแต่คำพระพุทธเจ้า แล้วให้พวกเรามาเสพคบ คนสมัยก่อนเป็นปุถุชน ฟังคำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆยังรู้เลยว่านี้คือพระพุทธเจ้า โยมลองอ่านซะก่อน วันนี้ได้ไปลองไปอ่านแล้วโยมจะรู้เองว่า นี่พระพุทธเจ้าพูดแน่นอน ไม่ใช่คนธรรมดาพูดเป็นคำที่ไพเราะ ลึกซึ้งประณีต เป็นคำที่ปุถุชนพูดไม่ได้ ไม่มีทางเลยที่คนธรรมดาจะพูดได้ ในครั้งพุทธกาล มี คนอยู่คนหนึ่ง เขาศรัทธาพระพุทธเจ้า เขาก็ออกบวชแล้วอยากจะมาบวชกับพระพุทธเจ้า เขาไปพักอยู่โรงนา พระพุทธเจ้า ก็เดินทางไปที่โรงนานั้นพอดีเจอกันไม่รู้จักกัน ไปนอนค้างคืนด้วยกัน พระเจ้าก็นั่งสมาธิเขาก็นั่งสมาธิ พระเจ้าก็เห็นว่า ผู้ชายคนนี้ นะปรารภความเพียรดีเดี๋ยวจะคุยด้วยซะหน่อย ก็เลยไปคุยกับเขาว่าเขาศรัทธาใครชอบใจธรรมะของใคร เขาบอกเขาศรัทธาสมณะชื่อโคตมะเห็นว่าอยู่เมืองนั้นจะเดินทางไปหา พระเจ้าก็บอก นึกในใจว่าคนคนนี้ศรัทธาเรา จะแสดงธรรมให้ฟังซะหน่อย ก็เลยบอก บรรพชิตคนนั้นว่าเดี๋ยวจะแสดงธรรมให้ฟัง เขา ไม่รู้จักพระเจ้าก็เลยพูดว่า อาวุโสอยากจะพูดอะไรก็พูดไปสิ พระเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพูดพระสูตรนี้ยาว พูดเยอะเยอะเข้าเยอะเข้า คนฟังรู้ทันทีว่านี่พระพุทธเจ้าแน่นอน ก้มกราบพระเจ้าเลยแล้ว บอก โอ้โหขออภัยอย่างยิ่งเลยว่า เขาเป็น